วิธีสำเร็จแซงหน้าคนรุ่นเดียวกันภายใน สาม เดือน ถ้าคุณทำแบบจริงจังชีวิตเปลี่ยนแน่นอน หนึ่ง. เปลี่ยนสิ่งที่เสพ ต้องยอมรับว่าถ้าคุณอยากโตมากกว่าคนอื่น ต้องโยนเรื่องของ work life balance ทิ้งไปซะ การดู Netflix การดูข่าวเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับ แต่มันแค่ไม่ช่วยให้คุณโต ลองเปลี่ยนเวลาที่คุณใช้ไปกับความบันเทิงมาเป็นการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ พอดแคสต์ หรือคอร์สออนไลน์ ยิ่งเสพมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น สอง. แบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนในความรู้ทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหนังสือ คลาสออนไลน์ หรือสัมมนาสด ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ เพราะความรู้คือประตูบานแรกสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณไม่มีข้อมูล ก็เรียกได้ว่าแพ้ตั้งแต่หน้าประตูเลย สาม. ฝึกทักษะการสื่อสารตามหลักจิตวิทยาเนี่ย คนไหนเก่งหรือไม่เก่ง คนมักจะตัดสินจากทักษะการสื่อสารของเขา ผมอยากหนุนใจให้คุณลองฝึกพูดฝึกเขียนดู ลองเขียนลงโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือพูดหน้ากล้องดูครับ ผมรับรองเลยแค่ทักษะนี้ทักษะเดียว คุณจะโดดเด่นกว่าคนรุ่นเดียวกันแน่นอน